พลังแห่งความรักที่ไร้เงื่อนไข เพื่อนๆที่รัก ฉันแมรี่ ฉันมาที่นี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้ และเพื่อคุณได้อาบด้วยพลังงาน แห่งความหวานและความอ่อนโยน มีความรักมากมายสำหรับคุณที่นี่ แต่เป็นเรื่องยากสำหรับคุณ ที่จะยอมรับสิ่งนั้น เพราะมีความต้านทานในตัวคุณ ต่อการได้รับความรัก ความเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป เพราะคุณกลัวที่จะได้รับ คุณได้เรียนรู้ที่จะทำให้ดีที่สุด กดดันตัวเอง วิจารณ์ตัวเอง และคิดว่าคุณเก่ง ก็ต่อเมื่อคุณได้ทำงานหนัก และผลิตผลงานออกมา คุณยังทำเช่นนั้นกับชีวิตภายในของคุณ กระบวนการเติบโตภายในของคุณ และเพื่อให้คุณทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมงานที่ยากลำบาก ฉันต้องการนำพลังแห่งความรักที่ไร้เงื่อนไขมาสู่คุณ เพื่อให้คุณได้พักผ่อนอย่างที่คุณเป็น ทุกสิ่งในตัวคุณนั้น ในตัวคุณได้รับอนุญาตให้มีชีวิตอยู่ และแสดงใบหน้าที่แท้จริงของมัน สัมผัสถึงพลังแห่งความรักที่ห่อหุ้มคุณไว้ ราวกับแสงสีฟ้าอ่อน ผ่อนคลายจากความทุกข์ ความพยายามและหน้าที่ ผ่อนคลายในแง่ของตัวตนที่แท้จริงของคุณ I am ที่ลึกที่สุดของคุณ คุณยอดเยี่ยมอย่างที่คุณเป็น คุณเป็นเหมือนนางฟ้าปีกหัก หรือเป็นอัมพาตบางส่วน คุณสะดุดล้มลงกับพื้น เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว เป็นเวลานาน คุณลืมไปว่าคุณเป็นนางฟ้า และคุณสามารถบินได้ คุณเป็นอิสระจากกฎของโลก กฎของสสาร อวกาศ และเวลา ฉันขอให้คุณเชื่อมต่อกับนางฟ้าของตัวเองอีกครั้ง ไปที่หัวใจของคุณ และเปิดกว้าง อ่อนโยนจากภายใน มุ่งความสนใจไปที่ศูนย์กลางของหัวใจ ซึ่งมีพลังจากสวรรค์อาศัยอยู่ เชื่อมโยงคุณโดยตรงกับตัวตนของนางฟ้า ปล่อยให้แสงแห่งความหวัง และความรักส่องเข้ามาในหัวใจคุณ คุณสมควรได้รับมัน คุณทำงานหนักมาก ปล่อยให้แสงนี้ไหลผ่านหัวใจ ช่องท้อง เชิงกราน และขาของคุณ เชื่อมต่อผ่านหัวใจของคุณ และตัวตนนางฟ้าของคุณ ด้วยทรงกลมสวรรค์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลย คุณรู้จักทรงกลมเหล่านี้ เพราะเป็นบ้านของคุณ ในที่ที่คุณอยู่ คุณมาจากพวกเขา เพื่อนำแสงสว่างของพวกเขามาสู่โลก และไม่เพียงเพื่อคุณเอง แต่สำหรับผู้อื่นด้วย คุณสามารถทำได้อย่างมีความสุข หากคุณเชื่อในตัวเอง ความดีของคุณเอง ความบริสุทธิ์ของคุณเอง ลองนึกภาพว่ามีนางฟ้ายืนอยู่ข้างหลังคุณ และโอบล้อมคุณด้วยแสงของมัน ดูตัวคุณเอง เพื่อดูว่ามีสถานที่ใดในสนามพลังงานของคุณ ที่ต้องการแสงนั้นเป็นพิเศษ และดึงความสนใจของคุณไปที่สถานที่นั้น ปล่อยให้แสงไหลไปที่นั่น ไว้วางใจให้มันทำงาน ซับตัวเองให้ดีสักครู่ สัมผัสเท้าของคุณอย่างมั่นคงบนพื้น เพื่อให้สิ่งที่คุณสัมผัสเป็นแสงสว่าง พลังงานอันละเอียดอ่อน และจำเป็นต่อตัวตนนางฟ้าของคุณ ฝังแน่นในตัวคุณ สัมผัสได้ถึงความกระชับของร่างกายและโลก โลกสามารถรับและนำพลังงานของทูตสวรรค์ได้อย่างเต็มที่ เพราะโลกเองก็เป็นทูตสวรรค์เช่นกัน บางครั้งคุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างพลังงานที่อ่อนไหวในหัวใจของคุณกับความจริงของโลกที่โหดร้าย ในแง่หนึ่งก็เป็นเช่นนั้น แต่โลกเองก็ไม่ได้รุนแรง โลกนั้นบอบบางและเป็นธรรมชาติ เช่นเดียวกับคุณ ดังนั้นจงวางใจต่อโลก และจังหวะรูปแบบของโลก ร่างกาย อารมณ์ และแนวทางของพลังงาน รู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่นี่ สัมผัสถึงพลังสูงสุดในตัวคุณ ที่ฝังอยู่ในเซลล์ทั้งหมดของร่างกาย ในการเต้นรำอย่างสนุกสนานกับโลก คุณอาจคิดว่า ฉันบอบบางเกินไป เปราะบางเกินไป อ่อนไหวเกินไป แต่ก็เป็นความผิดพลาดที่จะคิดอย่างนั้น พลังแห่งตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้น แข็งแกร่ง และยิ่งใหญ่เหลือล้น ความรักคือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มี และในที่สุด เงาทั้งหมด แรงทั้งหมด และการใช้อำนาจในทางที่ผิดก็หายไป ทุกสิ่งเต็มไปด้วยความรัก เพราะความรักมีชัยเสมอ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณในโลกนี้ จำเป็นมากสำหรับโลก เช่นกัน ที่จะต้องมีคนกล้าทำเช่นนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำเพื่อคนอื่น แค่ทำเพื่อตัวคุณเอง แม้ว่ามันจะสร้างความแตกต่างให้กับผู้อื่นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่อยู่ที่นี่